สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่อง Tharika Story ครับผมพี่น้องครับ เอามามึง นี่ มานานะครับ มึงข้าว ข้าวรวงใหญ่มากปีนี้ครับ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ ตับ โอ้ย มีเด็กนำด้วย <laughs> มีเด็กน้อยอยู่หั่นผู้หนึ่ง เด็กทำอะไร เด็กเล่นดิน ข้าวเหนียวน่าจะได้เกี่ยวก่อน ดูครับข้าวเหนียวของเรา เอาบอกหน่อยทุ่งนาเรามีข้าวอะไรบ้าง
ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า
<laughs> เดี๋ยวข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว
เอาไม้มาให้หนูอีกนะครับ
ไม้นะครับ เดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ครับ ดูครับ มึงบรรยากาศไปนำครับ มึงท้องทุ่งนา นี่ท้องทุ่งนาเรา พามึงฮวงข้าว ข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียวงามอยู่ครับปีนี้ มีข้าวเหนียว มีข้าวเจ้า มีข้าวเจ้า มีข้าวเหนียว แม่นบ่ออกแบบ ตลกอะไร อ๋อ ทำไมตีเด็กน้อยล่ะครับ ไม้เสียว เอาไว้เสียว ไว้ตีเด็กน้อย ได้ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ยามแลง ตอนนี้กี่โมงลูก 5 โมงเนาะ 5 โมงแลงครับพี่น้อง
ทำไมป๊าป๊าพูดเหมือนคนภาษาอีสานเลย
เอาก็ภาษาอีสานเนาะ เป็นคนอีสานเนาะลูกเนาะ นี่ครับ เป็นจังได๋ สวยบ่พี่น้อง
ทำไมมันไม่หุบอะ
มันบ่แม่นอันหนามลูก มันบ่หุบ มันคนละอย่างกันลูก ทำไมไม่หุบเพิ่นว่า
แล้วนี่มันคือดอกอะไร
ไม้เสียวเขาเอิ้น ต้นเสียว
อีหยัง
อีหยังวะ
หนูจะ
ทำอะไร
หนูจะก่อไฟ
ก่อไฟดู แหม เล็กหน่อย มาหน้าครับ นี่ อ๋อ เดี๋ยวมึงพระอาทิตย์กำลังสิตก โอ้ย เหลื่อมตาบ่ ครับ มึงอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังตก ไม่รู้ลูก
พระอาทิตย์ตกคืออะไร
นั่นไง พระอาทิตย์ตกดิน ข้างหลังเฮาน่ะ
ดินคืออะไร
ก็มันตกลงไปนู่น มันไปนู่น แล้วก็มันก็มืดไง พระอาทิตย์ตกแล้วก็มืด แล้วก็ตอนเช้าก็ขึ้นทางพี้ พระอาทิตย์ขึ้นเขาเรียก เด็กน้อยเล่นคนเดียว
หน่อยหนึ่งกับสองคน
สองคนก็ไผ่
สองคนก็พอ
สองคนก็พอเลอ แนะนำตัวหน่อยเร็วๆหนูซื้อหยัง
ออกแบบ Tharika บุญชัย
เอาพูดไหมเอาพูดต่อเอา เร็ว
ออกแบบ Tharika บุญชัย
พูดดีๆน้องชื่ออะไรครับน้องชื่อหยัง
ออกแบบ
ออกแบบชื่อจริงว่า
Tharika บุญชัย
ลูกใคร
ลูกพ่อแทน
ลูกพ่อแทน แม่ชื่ออะไร
ไม่ชื่อเขาเจ้า
แม่ชื่อเขาเจ้า ปัว
ปูชื่อปูสิ
ปูเสียดญาเหรอ
ยันนัน
ญาไหน ย่าล่ะไอ้ตาล่ะ
ตา ตาบูก
ตาเตรียม
เอ้า
ตาบวกมันวะ แล้วยายล่ะ
ยายอ้วน
ยายอ้วน สนุกไหม เล่นอะไร
โอ้ยสนุก
สนุก การบ้านเสร็จยังหนีการบ้าน เหลือหน้าหนึ่ง ปูว่าจังไงนะเหตุการณ์บ้านให้มาแล้วก่อนยังไป บอก หนูว่าจังไง มันเมื่อย <laughs> มันเมื่อยแล้วได้จบไปเฮ็ดใหม่ แม่นบ่
บ่แม่น ปูบอกว่าทำการบ้านเสร็จจียังมาทำอีกกู
เลอ <laughs> การมาเสร็จหรือยังว่าจะมาทำอีกเลย บรรยากาศเนาะ บอก
จะตีเพื่อน
ตีเพื่อนๆทำไมบอก แม่แม่พ่อพ่อ ติดตามกดติดตามกด subscribe หนูหน่อยเร็ว
จะถึงล้าน sub
ให้ถึงล้าน sub เลย
ให้แต่ว่าพี่เอสแต่ว่าปิงไบ YouTube ถึงล้าน sub แล้วนะ
เออหนู
กดติดตามดีๆเลยเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีก้นโดยกดติดตามไม่ดีเลย
หนูจะถึงล้าน sub ไหมล่ะ
ไม่
ไม่โอ้ต้องถึงดิช่องหนูก็ต้องถึงสิ เอาล้าน sub เลยนะ โอเค
เอา4 ล้าน
4 ล้านอ้าวพูดเพราะๆว่าขอติดตามหนูหน่อยพูดดีๆเออโอเค
ตามในเนื้อใน โบก ตุ๊ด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 
โอ้ยหันตูดได้ก็เฮ็ดหยัง <laughs> มาหน่อยนี่ เอา ไปเล่นแต่ไปเล่นที่กองหินทีนี้เอาใส่รองเท้า พาไปเล่นที่กองหินนู่น โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบอกว่างี้
ไปยังไงหนูสอนทำ
เอาก็ไปนี่ไงไม่เป็นไรเข้าไปทำใหม่ที่นู่นกองหิน
ทำไม
ทำไมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้ก่อน
ไป
บ๊ายบายกันบ๊ายบายเจอกันโอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย สวัสดี
ในต้นไม้
ใครแอบในต้นไม้
ดูนี่สิ ดูนี่สิ
เสียก็เสีย
ดูนี่สิ
เออฮัลโหล
เห็นไหมคะเพื่อนๆ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเคครับ
ไปเล่นไม่ต้องเอารถมา
เดี๋ยวพ่อเข็นรถไปเลย เดินไปรอ โอเค เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ออกแบบบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันครับ ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนา